สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับพี่เคนะครับ สวัสดีครับพี่เค
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่เคนะครับเป็นผู้ผลิตรายการ Auto Variety นะครับที่อยู่ทางช่อง 5 นะครับ เรามาเริ่มสัมภาษณ์พี่เคกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะอยากจะทราบนะคะว่าพี่เคทำธุรกิจอะไรคะ
ก็ รับผลิตรายการ ทีวีครับก็ไม่ว่าจะเป็น รายการกีฬารายการรถยนต์ครับผมแล้วก็รับผลิตรายการทั่วไปครับที่มี
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการเนี่ยให้เราไปถ่ายครับผม
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้รูปแบบของธุรกิจของพี่เคนะครับถือว่าจัดเป็นรูปแบบธุรกิจรูปแบบไหนครับ
ก็ ธุรกิจรูปแบบก็รับผลิตสื่อโฆษณาครับผมแล้วก็ผลิตรายการเองด้วยก็ตอนนี้ก็ผลิตรายการ
อืม
Auto Variety ก็ on air ทางวันพุธช่อง 5 ครับเวลา 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งก็ รายการ Auto Variety ก็เป็นรายการที่เกี่ยวกับ รถยนต์
อ๋อครับ
แวดวงวงการรถยนต์ในเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกครับก็ on air ทางททบ 5 ครับ
ค่ะส่วนใหญ่สถานที่ที่พี่ทำงานเนี่ยจะเป็นในสตูดิโอหรือว่านอกสถานที่มากกว่ากันนะคะ
ก็ อยู่ที่รูปแบบรายการของสัปดาห์นั้นครับว่าสัปดาห์นั้นเนี่ยถ่ายสตูดิโอคิวพิธีกรก็อาจจะมี indoor อาจจะมีแบบ
อ๋อ
outdoor แล้วก็สตูดิโอใช่ไหมฮะแล้วก็บางสถานที่เนี่ยส่วนมากรายการรถยนต์นะครับเราก็จะไปทดสอบรถยนต์เนี่ย
ที่สนาม อ๋อ
สนามรถยนต์แล้วก็ ถ้าเป็นต่างประเทศก็จะไปทั่วโลกเลยครับผมครับ
อ๋อ
อืมครับแล้วอย่างนี้กระบวนการขั้นตอนในการผลิตเนี่ยครับแต่ละเทปเนี่ยครับพี่เค
ครับ
ใช้เวลาแบบนานไหมครับกว่าจะ on air ได้เงี้ยครับการ
ก็ รายการอย่างที่รายการที่ผมทำเนี่ยครับก็เป็นรายการครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ่ายก็ใช้เวลาประมาณ3-4วันก็แล้วแต่ รูปแบบรายการที่ทาง produce เขาเนี่ยจัดมาให้เราเนี่ยก็ ใช้เวลาตัดต่อรูปแบบรายการก็ประมาณ1สัปดาห์ครับผม
หนึ่งสัปดาห์ก็จะ
ครับ
on พร้อม on air ได้
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้เราก็ต้องส่งเทปให้กับทางสถานีเนี่ยก็อยู่ที่ เงื่อนไขว่าทางสถานีเนี่ยให้เราส่งเนี่ยเพราะว่าเทปเนี่ยเราถ่ายเสร็จแล้วตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ต้องไปผ่านเซ็นเซอร์ถูกไหมครับครับ
แล้วพี่เคนี่มีทีมงานช่วยประมาณกี่คนนะคะ
ก็ทีมงานก็ประมาณ10คนครับก็ตอนนี้ก็อยู่ที่รายการแล้วเราก็มี
อ๋อ
outsource จากข้างนอกมาสมมุติว่าเรารับงานจากบริษัทอื่นมา
ค่ะ
เราก็จะ มีทีมกล้องทีมตัดต่อข้างนอกมาช่วยอีกครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วพวกเกี่ยวกับราคาค่าโฆษณาระหว่างรายการเงี้ยครับ
ค่าโฆษณารายการใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ถ้าค่าโฆษณารายการเนี่ยก็อยู่ที่ช่องอยู่ที่เรตติ้งของรายการอยู่ที่ช่วงเวลาครับ
อ๋อ อ๋อคือต้องผ่านจากช่องด้วยและเรตติ้งของรายการด้วย
ก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะเป็นคนคิดว่า เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ค่าผลิตเท่าไหร่ ครับ แล้วก็มา
อืม
คิดว่าอ่ะ เวลาเราจะขายโฆษณาเนี่ยควรจะเป็นนาทีละเท่าไหร่ครับผมก็จะมีพวก
อืม
tie-in มีรูสปอร์ตยิงในรายการครับผม
ค่ะแล้วพี่เคอะค่ะใช้อะไรเป็นตัวดึงดูดให้คนมาหันมาสนใจรายการนะคะ
ก็อย่างรายการรถยนต์นะครับก็พยายามทำเรื่อง production เพราะว่า
ค่ะ
รถยนต์เนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบโฉบเฉี่ยวใช่ไหมฮะ
ค่ะ
บางรุ่นบางยี่ห้อก็เป็นแบบ แนวแบบเซ็กซี่ก็แล้วแต่
แท็กซี่
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าค่ายรถเนี่ยเขาคิดมากว่าจะได้รถมาคันเนี่ย เขามีทีมงานวิศวกรที่ออกแบบเนี่ยค่อนข้างเยอะ
เยอะมาก
ครับผมทีนี้
ค่ะ
อ๋อ
รูปแบบรายการเราก็ต้องเน้นถ่าย shape ของรถให้สวย แล้วก็พิธีกรเองก็ต้อง present ว่ารถรุ่นนี้เป็นอย่างไรน่าสนใจยังไงให้กับประชาชน
อ๋อ
ได้รู้ครับ
ค่ะพี่เคมีแนวคิดยังไงแล้วก็ทำยังไงให้คนหันมาสนใจรายการนะคะ
ก็ส่วนหนึ่งเลยครับก็ต้องบอกเลยว่าต้องทำการบ้านเยอะๆไม่ว่า จะเป็นฝ่ายครีเอทีฟเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลว่าวันนี้จะไปถ่ายทำที่นี่วางคิวกล้องวางระบบแสงสีเสียงเนี่ยยังไงในการตัดต่อใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ รูปแบบรายการถึงจะออกมาดีแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือคอนเทนต์ของรายการเนี่ยเรากำลัง present อะไรอยู่ present รถยนต์เราก็ต้อง ไปในส่วนของรถยนต์
ความเร็วความแรงเชฟความสวยงามของรถยนต์
ใช่ ใช่ครับและที่สำคัญเลยก็ต้องขยันครับ
อ่า
ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ขอ ขอบคุณพี่เคมากนะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เคที่มาให้ความรู้แล้วก็เก็บสาระนะครับกับพวกเรานะครับ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ